Now
Now you see me ไปเลย ลุงป้านาทุกท่านนะ ซี เอมี่ มาเยือนเลยฮะ ขอต้อนรับ เข้าสู่จังหวัดนครนายก
จะตะโกนทำไมมันมีไหม
มาแล้ว
นี่แหละ
มาแล้ว
วิถีไวกิ้ง
มาแล้ว
ไป วิถีไวกิ้ง เราจะเป็นราชาของนอร์เวย์
ราชา
ไป วิถีไวกิ้ง พายในขนมหม้อแกงเนี่ยพายสิเขาบอกว่าพายไวกิ้ง
ไป
แข่งกับกูป่ะ
เออไปไป ไป
วิถีไวกิ้ง
ไวกิ้งเว้ย
วิถีไวกิ้งเลย
ใครมีเบียร์เหลือๆปาขึ้นมาบนเรือทีนี้ พี่ซีหนูเสียวจังเลยครับพี่ซีหนูเสียวจังเลยครับ
เหงาไหมถามจริงเวลาอยู่บ้านบางที
ถ้าพวกมึงไม่มากูโคตรเหงาเลย
เอายังพร้อมยัง นี่
นะก็นั่งลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่แหละ
อ่ะไม่น่ารักละเริ่มรายการมาก็เป็นอย่างนี้ละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พร้อมยังจะออกไปข้างนอกแล้วจะไปแล้ว
ไป ไหนวันนี้ไปไหนบอกเขาเนี่ย
วันนี้เราจะไปนครนายกเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
พาไปเอาดอหน่อย
แล้วนี่คือเป็นอะไรต้องเอาวีลแชร์มาไหมหรือไงคือเดินไหวไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นมันเมื่อยตอนเนี้ย
เมื่อยอะไรนักหนา
เอ้าก็ถ่ายรายการเมื่อยแล้วเมื่อวานกลับมาเนี่ยก็เล่นเกม
ทำอะไร เล่นเกม
นั่งเล่นเกมเสร็จปุ๊บแล้วนั่งนาน
แล้วเมื่อยตรงไหน
เมื่อยคอบ่าไหล่
อ่านเพราะไหนทำท่าเล่นเกมสิ แล้วปวดตรงไหน
ปวดบ่า
เพราะอะไรแต่ปวดตรงนี้
ก็เล่นเกมไงก็เล่นเกมมันก็ธรรมดามันก็ปวดอยู่แล้วเรื่องปกติ
แล้วทาอะไร
อย่ามองไง
เธอเชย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 นี่จ้า
ใช่ โอ้โหทำไมนี่คืออะไรแว็กผมเหรอ
ไม่ใช่เธอคนคูลเขาไม่ทายาหมองกันแล้วเขาจะทาอันนี้เป็น
คืออะไร
Herbal Soothing Cream เป็นครีมสมุนไพรตราพิมล
คืออะไร
คือมันเป็นแบรนด์ใหม่
อุ้ย
แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทำถึงเพราะอะไรรู้ป่ะเขาได้รางวัลมาเขาเพิ่งได้รางวัลมาสดๆร้อนๆเป็น Herbal Premium Product คือมันเป็นหอมแบบ
หอมดีหอมสมุนไพรเดีย
หอมอ่อนๆสดชื่นมันไม่ได้แบบเป็นกลิ่นฉุนของสมุนไพรเลยถูกป่ะมันไม่รู้สึก
คือไม่ได้แบบแสบตาไม่ได้อะไรอย่างงี้
อ่ะทาเข้าไปอ่ะแค่นี้พอ ไม่ต้องนวด
ทำไมอ่ะ
มันไม่ต้องนวดมันคือสามารถทาแล้วมันจะซึมเข้าผิวไปเลยและที่สำคัญคือมันช่วยบำรุงผิวด้วยทำให้ผิวชุ่มชื้นอีกด้วย
แล้วนี่ใส่อะไรบ้างอ่ะอยากรู้ทำไมมันแก้เมื่อยได้ไงอ่ะไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอ่ะ
ก็มันเป็นแบบอันใหม่แบรนด์ใหม่
เฮ้ยเก๋มากเลยนะ เนี่ยคือให้ดูว่าครีมเนื้อครีมเนี่ย
พกอะไรแบบเก่ามาก
smooth แบบอย่างนี้เลยอ่ะเอาจริงถ้าไม่บอกว่าคืออันนี้มันแก้เมื่อยได้ด้วยเหรอ
อือฮึ
ขาเขออะไรได้หมดเลย
อือฮึทุกอย่าง
แล้วส่วนผสมก็คืออะไรวะใบบัวบกเถาวัลย์เปรียงมีไพลมีเมล็ดลำไยแล้วก็
เอาแว่นไหมเอาแว่นไหม
มี แว่นตาไหม นี่ไงมีขิงด้วยอ่ะ
เธอก็คือเมื่อยตรงไหนเธอก็ทาตรงนั้นสมมติว่าเมื่อยคอเธอก็ทาคอบ่าไหล่ขาเขือสะโพกคือได้หมดเลยคือเธอปวดอะไรเธอก็ทาตรงนั้น
อันนี้หอมแล้วก็เย็นเลยนะ
เย็น
เย็นแบบเย็นเลยอ่ะ
fresh สดชื่น
เย็นแต่ว่าแบบไม่แสบสบายมากเลย smooth เลยอันนี้ขอได้ไหม
ขอได้เพราะฉันมีอีกอัน
มีอะไร
ฉันมีอีกอันเธอเอาไปเลยอันนั้นเน่
อุ้ย
ของฉันเป็นแบบ extra
เป็นยังไง extra คือ
เป็นแบบขวดพกพาสะดวกอันเนี้ยมันจะเป็นเย็นแบบเข้มข้นแต่สรรพคุณอ่ะมันเหมือนเดิม
มัน อ๋อ นี่นะอ๋อเป็นแบบปั๊มก็สะดวกดีนะเฮ้ยนี้โอเคเลยนะเพราะว่ามัน smooth มากอะเนื้อเราชอบเนื้อแบบ
คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยว่ะ
เนื้อครีมไม่เหนียวแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันจะชุ่มชื้นด้วย
เฮ้ยดีเลยนะเพราะถ้ามันเหนียวเหนอะหนะแล้วพอเราออกไปข้างนอกบางทีมันแบบมันเหนียวไม่ชอบมันแบบ
ใช่เพราะว่าอะไรวันนี้เรามีกิจกรรมแบบเยอะแยะผมจะพาคุณไป outdoor
ไปสิคะ
เคยเล่นล่องแก่งไหม
ไม่เคย
ตั้งแต่เกิดมา
ตั้งแต่เกิดมา
รู้ไหมล่องแก่งคืออะไร
มีน้ำหรือเปล่า
จะไม่มีได้ไงนครนายกต้องมีน้ำ
น้ำในไอเนี้ยเหรอที่ล่องไปตามนู่นเหรอ
ไป เดินทางกัน แวะมานะครับจะไปนครนายกก็ต้องแวะมาร้านนี้ ด้านหลังของผมนะ ชัดเจนเลยเป็นแลนด์มาร์ค แห่งใหม่ของนครนายกนะครับ พี่หนุ่มทำอะไรอ่ะ
วัดระดับ
วัดระดับอะไรพี่
เนี่ยเดี๋ยวกูจะวัดมึงด้วยสิ
คือช่างเขาก็เก่งอยู่แล้วช่างเขาเป็นช่าง
ไม่ใช่เดี๋ยวมันไม่ตรงตามที่เราต้องการไง
วันนี้กะว่าจะแวะมาหาแต่ว่าคือร้านเขาปิด
ขับมาตั้งไกลเพื่อจะมากินกาแฟ
แล้ว
ปิด
นี่ยังแก้ไม่หายเนี่ยสองตัวมึงอ่ะผัวเมียเนี่ย
เมื่อกี้ ไม่จริงเปล่า
ทิ้งไอ้ก็แก้อยู่นั่นแหละเนี่ยทาไว้อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยถ้าทำงานช่วยอย่างเงี้ยทำไอ้สองผัวเมียนี่ใครวะแล้วทาไว้เงี้ยแล้วทา
เฮ้ย
ส้นตีนเงี้ยไม่ต้องทาหรอก โดนช่างเล่นเลย
ทาแล้วผมรู้ว่าพี่หนุ่มไม่ปล่อยไว้หรอก เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเจอกัน
1 พฤศจิกาครับ
วันนี้1 พฤศจิกาไปแล้วพี่หนุ่มสวัสดีครับ
โชคดีโชคดีโชคดี
อย่าลืมนะแวะมานะเปิดทุกวัน
ตรงนี้โชคดี
เปิดทุกวันยกเว้นวันนี้แค่นั้นเอง
ครับโชคดีนะ
ไปแล้วพี่หน่งเปิดทุกวันนะพี่นะ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ ทุกวันทุกวัน
ปิดกี่โมง
เปิด6 โมงเช้า
ปิด
6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง 6 โมงเย็น
ตลกมีแต่คนตลกไปไปไปออกเดินทางกันต่อครับพี่น้อง
ค่ะ
หาพี่น้ำและพี่พัด ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
ครั้งสุดท้ายที่เรามาถ่ายด้วยกันก็โอ้โห
เป็นปีแล้ว
2 ปีแล้วมั้ง
2 ปีแล้วเย็นปะ
อยากรู้ว่าเย็นไม่เย็นก็ลงไปสิ ลงไปสิ
ในเรื่อง
เวรกรรมติดจรวด
มาแล้วครับขอต้อนรับคุณน้ำรพีภัทร
สวัสดีครับ
เฮ้ เหมือนเจอผัวเก่าอ่ะ
โดนท่าลิงอุ้มแตงไปเรียบร้อย
ไปล่องแก่งเลย
กินอะไรอ่ะ
น้ำอ้อยน้ำอ้อย ที่เห็นเหลืองๆน้ำอ้อยเลย
แม่อันตรายไหมไม่เคยเล่นล่องแก่งเลยอ่ะ
เมื่อคืนฝนตกน้ำโอเค
น้ำโอเคผมว่าน้ำมันไม่โอเคสักวันเลยนะแม่นะ
โอเคอยู่โอเคอยู่แม่โอเคโอเคอยู่โอเควันนี้สบายมากวันนี้สบายมากอยู่ได้ยันเช้าเพราะว่ามีหมวกกันน็อกกันน็อกวันนี้ผมไม่น็อกแน่นอน
อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างแม่
มีหมวกค่ะ
ชูชีพนี่เป็นผงวิเศษใช่ไหม
อันนั้นผงชูชีพคนละอันกันนี่มึงไม่ออกจากบ้านนานเนี่ยไม่ออกมายิงมุกไม่หยุดเลย
รายการนี้ก็สนุกรายการนี้ก็สนุก
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูมินล่องแก่งนะครับ
ตรงนี้ห่างจากตรง น้ำตกวังตะไคร้ เลยโค้งผ่านสะพานมานิดนึงก็เจออยู่ด้านซ้ายมือ เมื่อวานไปตีไก่แล้วก็ยืนเล่นอยู่อย่างเงี้ยคนมันเบียดกันอย่างเงี้ยนะ เราก็เล่นอย่างนี้ เย้วิ่งมา กูเหมือนกูเล่นเซิร์ฟ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
แล้วตึงหน้าขา
โอ้โหนี่
มึงลองเป็นตึงหน้าขาใช่ไหมนี่
เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรนุ่ม
ๆโอ้นุ่มเลย
ไม่ต้องนวด
โอ้ยทาอะไรขนาดนั้น
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ
ไม่อันนี้มันจะเย็นอันนี้มันจะเย็น
คอยข้าง
มันช่วยได้แล้วนุ่มมึงเห็นไหม
พอแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกเดี๋ยวมี่รู้
ไม่ใช่
ซีเดี๋ยวมี่รู้เดี๋ยวมี่รู้จะซีเดี๋ยวซีเดี๋ยวมี่รู้
ไม่ทำไมเวลาตีไก่แล้วมึงต้องลุ้นแล้วไก่มันรู้เรื่องเหรอ
มันเป็นกีฬาการต่อสู้มันก็ลุ้นแหละมันทุกอย่างมันลุ้นสนุก ผมมีอารมณ์ร่วมกับมัน ผมเป็นคนแม่งมีอารมณ์ร่วมกับทุกอย่างผมมี
passion
passion fruit อ่ะ
passion ไม่ใช่นั้นสับปะรด ซึ่ง สนามมวยเล่นการพนันได้ไหม
เล่นได้ถูกกฎหมาย
ต้องเล่นในสนามเท่านั้นถูกไหม
เล่นในสนามเท่านั้น
นี่ถือว่าถูกกฎหมายแล้วก็จริงมันเป็นสีสันด้วยนะ
ไก่ชนก็เหมือนกันเล่นในสนามถูกกฎหมาย entertainment มันไม่มีอะไรอ่ะ entertainment มันก็คือมวยกัดปลาตีไก่ entertainment ผมมีอยู่เท่านั้นแล้วผมก็คือมี entertainment ของผมเท่านั้นแล้วผมก็จะนั่งนอนดูแต่พอเวลาเราเข้าไปมีอารมณ์ร่วมเอาอารมณ์เราเข้าไป หัวใจเราเข้าไปร่วมกับมัน มันว่ะ
สนุก
มันสนุก
ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับผู้พิชิตล่องแก่ง สายน้ำนครนายกนะครับใครที่ไม่เคยล่องแก่งต้องมาที่นี่เลยแต่จะบอกทุกคนนะนี่ป้ายเขาบอกไว้แล้ว ล่องเรือท่องเที่ยวให้ปลอดภัยกรุณาสวมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับนี่เรามีอุปกรณ์นะเรามีหมวกใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วต้องเตรียมที่กันแดดเตรียมอะไรมาให้พร้อมเหมือนกันนะก็แอบมีความร้อนเหมือนกันนะ
นี่เขาพกอันนี้กัน
อันนี้เตรียมมาจากบ้านเลยใช่ไหม
ก็เพราะว่ารู้ว่ามันจะร้อนมันจะแบบเหนียวเหนอะหนะอันนี้เขาต้องพกแบบนี้คน cool nourishing essence lotion เย็นตราพิมล มันเป็นความสบายมิติใหม่จากธรรมชาติเวลาคุณรู้สึกร้อนหรือว่าแบบไม่สบายตัวหยิบขึ้นมาแล้วก็ทาเลยได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะว่าดูดิมันพกพาสะดวกใส่เข้าไปในกระเป๋าอย่างเงี้ย
มี Fresh Blossom แล้วก็อันนี้คืออะไร
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์ อ๋อแล้วก็ทาตรงไหนอะ
ทาที่เธออยากจะเย็นนะ เนี่ย แล้วก็แบบ
เฮ้ยหอมอ่ะ
แล้วคือที่สำคัญคือเธอชอบทาแป้งใช่ไหมแป้งเย็นอ่ะอันนี้ไม่ต้องทาแป้งเย็นเพราะว่าแป้งเย็นอ่ะเวลาทาแล้วมันจะเป็นคราบ
อ๋อติดตามคอติดตามอะไรอย่างงี้
อันนี้ไม่เป็นคราบแล้วอย่างที่บอกนี่คือกลิ่นมันหอมเมนทอลแล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยด้วยมันช่วยลดอาการไมเกรนด้วยนะ ถ้ายิ่งทาก่อนนอนอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบหลับสบาย
อุ้ยดีอ่ะอันนี้ดีเลยอันนี้เย็นเลยนะทาแป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกเย็นขึ้นมาเลยอ่ะทาได้ตอนไหนบ้างเนี่ย
ตอนไหนก็ได้อยากทาตอนไหนก็ทาตอนนั้น ทาได้ทุกที่ทุกเวลาจะนอนจะนั่งจะเล่นเกมจะอะไรก็เธอก็ทาได้หมด
แล้วทาตอนนั้นได้ไหม
ตอนไหน
ตอนนั้น
ได้ทาตรงไหนตรงนั้นด้วยป่ะ
ได้ไหมล่ะๆชอบ
มันจะได้เย็น จะบ้าเหรอ
เกินแล้วลูก เขินแล้วลูก
แก๊บแก๊บ
เขินแล้วลูก
วิถีไวกิ้งไวกิ้ง
ยังไอ้สัตว์
วิถีไวกิ้งวิถีไวกิ้งวิถีไวกิ้ง น้ำลายกระเด็น ขอโทษทีถ้าน้ำลายเขาคอ
เอาเปล่าลำนู้นเอาเปล่า เอาด้วยเปล่าเอาเปล่า
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำ
กิน
บึดจำบึด
เวลาพายลูกทิ่มลงไปก่อนแล้วค่อยพาย
พายในขนมหม้อแกงเนี่ยพายสิเขาบอกว่าพายพายในขนมหม้อแกง พายสิ
โอเค
ไม่รู้จักวิถีของไวกิ้ง
เหนื่อยมากถึงได้บอกว่าเจอได้แค่ปีละครั้งพอปีละครั้งใช้ energy เยอะ
นี่น้ำตกน้ำตกจะมาบรรจบตรงนี้กับน้ำเขื่อน ใช่ปะวะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่คนคัดท้ายบอก
น้ำตกนี่คือเป็นน้ำตกอะไร
น้ำตกสาริกาป่ะ
ไม่ใช่หรอกคนบางคนน่ะน้องต้องแยกแยะว่าบางคนพูดแบบพูดจริงๆหรือว่าถามแบบคนส้นตีน ซึ่งไอ้เนี่ยคนส้นตีน
อุ้ยอุ้ยเริ่มน้ำเร็วแล้ว
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเว้ยเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
บึดจำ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 บึดเอาเฮกันหน่อยเอาให้กันหน่อยบึดจำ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 
ใครวะมาแล้ว
นี่แหละ
มาแล้ว
วิถีไวกิ้ง
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเว้ย เออให้ได้ feel ล่องแก่งหน่อย
หมดแล้วเหรอ
พี่ซีหนูเสียวจังเลยครับพี่ซีหนูเสียวจังเลยครับ มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้ละ
ระวังศีรษะ
โอ้ย
วิถีไวกิ้งระวังระวังศีรษะระวังศีรษะ วันนี้กูขอบคุณมากที่มึงพากูมาให้กูเจอตัวตนของตัวเองสักทีเฮ้ย กูคืออาคะ
กูอยากทิ้งมึงลง
เสียงมึงอ่ะเมื่อวานไปชนไก่เสียงก็หมดแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ก็ยังเสียงหมดอีก
กูคือราชาของไวกิ้งไป
หลังจากเจอตัวจริงแล้วยังติดตามเขาอยู่ไหม
มึงตอบจริงมึงตอบแกล้ง แม่งไปแล้วไอ้เหี้ยว่ายคนเอาไปวางไข่ ว่ายน้ำหนีทวนขึ้นไปทวนขึ้นไปคุณไปวางไข่ ได้ลูกสองตัว
วิถีไวกิ้ง
ไปเก่งเว้ย
วิถีไวกิ้งเลย ไวกิ้ง
เราจะเป็นราชาของนอร์เวย์
ราชาโน
ไป
ราชานอร์เวย์ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
หมูสามชั้นหมูสามชั้น แกงสามแกงสามชั้นจำบึดจำบึดเอาเฮกูว่า
แก นี่เขาก็มานั่งแบบว่านั่งกินเหล้ากันเนาะ
กูวิถีไวกิ้งกูทำไมเป็น
นี่ดูดิก็ไม่เหงาก็ไม่เหงาเลยนะสวัสดีครับสวัสดี
จำบึดไปแล้วว่าเหี้ย วิถีไวกิ้ง ใครมีเบียร์เหลือปลาขึ้นมาบนเรือทีนี้
มีเบียร์เหลือไหมครับปามาเลยฮะ
ใครมีเบียร์เหลือปลามาสักสองกระป๋องมา
นี่สิง
ในระหว่างทางนะฮะที่เราเริ่มต้นมา <coughs> จะมีจุด พัก
เออ
จับจ่ายใช้สอยในระหว่างทาง
อ่าฮะ
ของฝากไม่มี
มีแต่
ของกินพอได้
แล้วมึงจะซื้อใคร
<laughs> แล้วใครจะขายกู
เนี่ย
มี
นี่มีร้านมีร้านมีร้าน
สวัสดีครับ
มีร้านมีร้านนี่นะ
แวะซื้อได้ป่ะ
อุ้ยมีเที่ยงชุนด้วย สบายดีจ้าสบายดีจ้า อุ้ยมีเบียร์เหลือป่ะพี่
เดี๋ยวแวะซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเฮีย
ขัดไปนู่นเลยขัดไปนู่นเลยขัดไปนู่นเลยขัดไปนู่นขัดไปนู่นเลย ขันไปนู่นขันไปนู่น
ทำไมทำไม อ๋อขโมยขโมยเลยยังไม่รู้เป็นพี่ซี
นี่ไง
จำไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้
ใส่แว่นด้วยนะใส่แว่นเพื่อเรื่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะ
เปิดไมค์ก่อน
มีกระโถนไหม สวัสดีครับลุงป้านาทุกท่านนะ ซี เอมี่มาเยือนนะฮะ ขอต้อนรับ เข้าสู่จังหวัดนครนายก
จะตะโกนทำไมมันมีไมค์
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เข้า feel เข้า feel แต่ดีนะบรรยากาศดีนะบรรยากาศดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะ
เพราะอากาศมันเย็นไง
แบบ
ถ้าร้อนๆมึงตายเลย
เมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่คือมึงเรียนที่ไหนวะนะ
เรียนนครนายกเนี่ย
อ๋อก็อยู่นครนายก ได้เด็กจนโตเลยฮะ
เรียนนครนายกได้ถึงแค่ม.5 ได้ดัชชี่ตอนม.4
เหรอ
เฮ้ย
ได้ดัชชี่ตอนม.4 จะขึ้นม.5 ก็เลยเรียนได้แค่อีกปีเดียวแล้วก็
ไปได้เลย
ไปเรียนกศนกศนถึงม.6 ได้วุฒิม.6 ไอ้จบเลยจบราม
ภาคพิเศษไหมภาคพิเศษไหม
ภาคพิเศษ
กี่ปี
2 ปี
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
แต่ตอนนั้นต้องเขาว่าขอว่าคุณต้อง ขอในเรื่องความขยัน เข้ามาทำข้อสอบในห้องเนี่ยความรู้มันอยู่ในห้องถ้าคุณไม่อ่านเองอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งมาสอบก็ห้องสมุดอย่างเดียวนะมันยังจำได้นะ
อะไร
งานแต่งคุณ
งานแต่ง
ที่คุณไปจัด private party นะ
private ที่ภูเก็ตจำได้ไหมว่าโดนพี่เป๊กถีบอ่ะ
จำได้พี่เป๊กถีบเรียกมาอยู่ใกล้ๆแล้วเรียกมาทำไมเรียกมาถีบ
มานี่ดิมานี่ดิ
แหมมึงเนี่ยเป็นคนที่เมาแล้วสนุกเหลือเกินเพี้ยแล้วก็ถีบ เพื่ออะไรวะ
แล้วมึงก็แก้ผ้ากับพี่แมท
แล้วก็แก้ผ้าลงสระน้ำ
กับพี่แมท พี่แมทมาออกช่องคุณยัง
ยังไม่เลิกกินเหล้าแล้วเลยได้มา
มึงนึกยังไงวันนั้นมึงบุกมาที่บ้านเลยเป็นวิถีไวกิ้งเหมือนกันนะ
เมียกูยุ
บ้า
จริงเหรอ
มึงไปถามพินตา
จริงเหรอ
บอกว่าพี่ผ่านตรงนี้พี่เมาขนาดนี้พี่ไม่แวะหาเพื่อนพี่บ้างเหรอ
เฮ้ย
มึงไม่เคยแวะมาเลยเหรอ ซึ่งแต่ละทีที่ผมทำงานผมไปคนเดียว ผมว่าเป็นคนรักครอบครัวผมจะต้องตั้งใจกลับบ้านเป็นเส้นตรง
มีแวะซื้ออะไรไหมกลับบ้านติดไม้ติดมือไป
กัญชากัญชา ต้องของ
ต้องมีบ้าง
มีบ้างต้องของ
แล้วเมียบอกว่าให้แวะ
เมียบอกแวะแวะเลยใจเราอยากแวะอยู่แล้ว เราอยากจะแวะ ใจเราอยากแวะก็แวะแม่งเลย
ก็คือแวะเลยแล้วก็พอรับโทรศัพท์มันก็บอกรปภครับคุณเอมี่อยู่บ้านไหนครับคือมันถึงแล้ว
เขาบอกว่าป้อมสองบ้านคุณเอกชัยเก่า เหมือนพูดเหมือนอย่างว่ากูเคยไปบ้านคุณเอกชัย กูไม่เคยมาบ้านเอกชัยศรีวิชัย
เหงาไหมถามจริงเวลาอยู่บ้านบางที
ถ้าพวกมึงไม่มากูโคตรเหงาเลย ถ้าพวกมึงไม่มากูโคตรเหงาเลย ถ้าพวกมึงไม่มากูโคตรเหงาเลย
โทรมาสิ
โทรมาแล้วไม่รับ
ต้องไปถึงบ้าน
ไอ้เหี้ย
ถ้าโทรไม่รับไปถึงบ้าน
แต่วันนั้นก็กลับเร็ว
วันนั้น
เขามี limit ตัวเองนะวันเกิดเขา
วันเกิดเขา
วันเกิดเขา
และเราก็จะขึ้นนอนเราก็วันเกิดผมคุณจะปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดจากกระแดกเกิดจากกระแดก มึงโดนกูหลอกมึงโดนกูหลอกมันเป็นวิธีของไวกิ้งไวกิ้ง ไวกิ้ง นี่ไงนี่ไง บอกเลย
มานี่ขึ้นมานี่
คัดท้ายหน่อยคัดท้ายหน่อย แข่งกับกูป่ะ
ไป ไป โอ้ยเร็ววะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูบอกแล้วว่ามันคือคนบ้า
เมื่อไหร่ถึงที่ซื้อเบียร์ป่ะ เติมไม่เติมแล้วแต่จะปวด ท่านโอดินเติมไม่เติมแล้วแต่จะปวด
พูดได้ไปเรื่อย
ส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวนี่เป็นคนนครนายกไหม
คนนครนายกจะไม่ค่อยเที่ยวน้ำตก
เพราะว่า
เจ้าเจ็บคอ แหกปากอิตาโลน เขาไม่มีน้ำตก เขาจะมาข้าวเหนียวที่นี่
เขาไม่มีน้ำ
เขาไม่มีน้ำตก เขาก็เลยมาเที่ยวน้ำตก เราเหมือนกันเราอยู่จังหวัดนครนายกไม่มีทะเล เราก็ไปทะเล แค่นั้นแหละ
ปิด
พลทหารละพี
ว้าไป วิธีไวกิ้ง วิธีไวกิ้ง
มันไม่ค่อยไหลหรอวะ
อันนี้กระดกเลย 3 คนเลยต้องนอนนะต้องนอนนะ
ไม่อยากลง
พร้อมอ่ะ
เดี๋ยว
Now
ต้องไปด้วย
ไปสิ
Now
Now you see me ไปเลย Me ไปเลย
กินอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องว่าอะไร ทำน้ำตกเป็นน้ำเค็มได้ไงวะ
โอเคไปต่อไป
จริงๆเราไม่ได้เหมือนอยากออกกำลังกายนะ อยากถึงแล้วก็การออกกำลังกายของเราทำให้เรากินเหล้าได้ แข็งแรงขึ้น ไป มันคือวิธีของไวกิ้ง ลูกเรือ
เย้ อ่ะโอเค ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปที่พัก เดี๋ยว
ปีมาพลื้พี่เมาผมเป็นคนนครนะ
ไม่คนนครใช่ไหม คนนครคนตายใช่ไหม
คนตาย
อายุกี่ปี
ตาย อายุ30
อายุ30ไม่พบเลย
อ้าวผมมาอยู่ที่หาดใหญ่
มึงเอาอยู่หาดใหญ่อยู่กี่ปี
2 ปี
ทำไมไม่พบ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายแล้วย้ายไปไหนจะย้ายไปไหน
ผมย้ายไปสงขลา
ย้ายไปสงขลา
สงขลาพี่
ไปนั่งนู้นเหม็นเหล้ามากเลย
ผมไปอยู่สงขลา
อยู่กี่ปี
อยู่3 ปี
แล้วเพื่อไม่พบ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายอีกแล้ว กูไปไหนมึงก็ย้ายย้ายย้ายแม่
พี่ไปอยู่สงขลากี่ปี
10 ปี
โอ้ตายแล้ว
มึงมาทางไหนเนี่ย
จบเถอะจบเถอะจบ
ไงลูก
ไหวไหมคะนั่นน่ะ
ว่าไงครับ
ผมขอโทษ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม นี่คอบ่าไหล่ อันนี้คือเมื่อยตรงไหน
เมื่อยตรงไหนทาตรงนั้น
หอมหอมเลยนะ
หอมหอมนี่เป็นกลิ่นสมุนไพรแต่ว่ามันไม่แสบตาใช่ไหมมีสมุนไพรเด็ดๆที่ลดอาการอักเสบและลดอาการปวดเมื่อยเมื่อยตรงไหนทาตรงนั้นคอบ่าไหล่วันนี้เราไปล่องแก่งมาเมื่อยนะเป็นชั่วโมงเลย
แล้วคือที่สำคัญคือแบบมันทาได้มันไม่จำเป็นต้องนวดทาแล้วมันซึมเข้าไปกับผิวเลยและมันยังทำให้ผิวชุ่มชื่นอีกด้วย
วันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับนะครับพิมลนะครับ ฝากไว้ด้วยมีหลายแบบเลยมีแบบ Gentle Formula หรือว่าเป็นสูตรอ่อนโยน กลิ่นแบบกำลังสบายสบาย
Extra Formula นะคะ อันนี้คือทาไปแล้วแบบมันเย็น แต่สรรพคุณอะมันเหมือนเดิม แต่ว่าแบบมันพกพาสะดวกไงมันมีฝามีอะไรเงี้ยไปได้
เมื่อยตรงไหน
ทาตรงนั้น อันนี้นะคะเป็น Cool Nourishing Essence นะคะ มีกลิ่น Lavender แล้วก็กลิ่น Fresh Blossom นะคะ อันนี้นี่คือแบบว่าถ้าใครแบบว่ากำลังร้อนหรือว่าแบบไม่สบายตัวแล้วแบบอยากได้ผ้าเย็นเงี้ยไม่ต้องแป้งเย็นก็ไม่ต้องทาเพราะว่าเดี๋ยวมันเปื้อนอันเนี้ยมันจะไม่เปื้อนมันคือทาไปเลยแล้วแบบกลิ่นหอมสดชื่น
พี่มนต์แบรนด์สมุนไพรน้องใหม่ High Quality เน้นความสบายมิติใหม่จากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้อ่ะมอบให้พี่น้ำไปเลยอ่ะ เอาไปเลยท้ายหายเมื่อยไปเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณด้วย ขอบคุณมึงด้วย
ขอขอบคุณ
ด้วย ขอบคุณ
ขอขอบพระคุณจริง
ขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ เป็นพูลวิลล่านะครับวอลคอนี่วิลล่า
อันนี้คือแบบอยากแนะนำมาก เพราะว่ามันมี 4 ห้องนอนคือมากันได้ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็มันจะมีสระน้ำมองไปปุ๊บ มันจะเป็นภูเขาคือแบบสวยมาก น้ำบอกว่าน้ำจะมาซื้อให้พวกเรา
ขอบคุณตามนั้นนะฝากด้วยครับ คลิปนี้ครับ กับพี่น้ำรพีภัทรครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จบแล้ว
นาว ยู
ซี
เม
วิถี
วิถีไทย ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ยังไงอะ
นี่วิถีอะไรวิถี
ไว
ไวกิ้งวิถีไวกิ้ง
เฮ้ยมึงเป็นคนเดียวได้ไอ้เหี้ยกูไม่เป็นแล้วกูเริ่มสางแล้วไงกูเริ่มสางกูก็เป็น
ไปกินเหล้าแบบบางคุณสนุกไปเยอะเลย
โอเค ไป เรียบร้อย
การเดินเรือของเรา ที่เราเดินเรือมาตลอดชีวิต กูเดินเรือมา 20 กว่าปี มึงเดินเรือมา 20 กว่าปี มึงเดินเรือมา 20 กว่าปี เราหาความสงบกับชีวิตได้หรือยัง แต่ตรงนี้ที่เราเดินเรือเหมือนไวกิ้งมา ที่พวกมึงเดินเรือมา มึงหาความสงบได้หรือยัง พวกมึงต้องหาความสุขสงบได้นะ แต่ตรงนี้มันคือความสุขมึงมานี่ มึงมานี่กับกู มันคือความสุขสงบของชีวิตของ
โอเค ชอบไหมสรุปชอบ
กูไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัย
ไม่สรุปชอบไหมอย่างนี้คือชอบไหม
การที่เราล่องเรือมา ตลอดเวลา20 กว่าปีที่เราเดินทางกันมาเหนื่อยข้ามมหาสมุทรกันมา
ใช่
เราหาที่ที่มันสุขสงบแบบนี้ไม่ได้นะ
20 ปียังไม่เหนื่อยเท่าอยู่กับมึงวันนี้เลยเนี่ยพูดจริง ไปดีแล้วดีแล้ว ไปแดกเหล้า